ขณะเดียวกันนะครับทางโครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษาน้ำที่ของปัตตานีของเรานะครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลตาเซอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเนี่ยนะครับเขาก็บอกนะครับเขาบอกว่าก็เตรียมความพร้อมในการที่จะรับมือหน้าฝนไปเช่นเดียวกันนะครับโดยทางโครงการส่งน้ำของตาเซนี่นะครับเขาบอกว่าเขาเตรียม3มาตรการด้วยกันเพื่อที่จะรองรับเอลนีโญนะครับซึ่งเอลนีโญนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยบ้านเรานะครับด้วยเหตุนี้นะครับทางกรมชลประทานนะฮะซึ่งเป็นกรมที่ดูแลเกี่ยวกับน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อย่างโดยตรงแล้วเนี่ยนะครับเขาก็มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะรับมือเหตุการณ์ดังกล่าวไว้เช่นเดียวกันนะครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นภาพการเตรียมความพร้อมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ชป.นั่นเองครับผู้ชมครับก็มีการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาบอกนะครับว่าลุ่มน้ำปัตตานีนี่ในพื้นที่จังหวัด ปัตตานีแล้วก็จังหวัดยะลานี่ก็จะมีการรองรับน้ำจากเขื่อนบางลางนะฮะก็อยู่บริเวณตอนบนซึ่งเขื่อนบางลางนี่ก็จะเป็นจุดตอนบนนะครับแล้วก็เป็นเขื่อนที่ขนาดใหญ่สามารถที่จะจุน้ำได้ที่ประมาณ
ค่ะ
1,454 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็จะมีการปล่อยน้ำลงมาที่บริเวณตอนกลางของพื้นที่นะครับซึ่งก็จะมีเขื่อนทดน้ำของปัตตานีนะฮะก็จะมีความรับผิดชอบของกรมชลประทานยะลานะครับซึ่งกรมชลประทานยะลาเนี่ยก็จะสามารถจุน้ำได้อยู่ที่จุด 7.8 ล้านลูกบาศก์เมตรในเรื่องของการบริหารจัดการก็จะมีการประสานงานระหว่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็กับเขื่อนบางลางนะครับผู้ชมครับรวมไปถึงเขื่อนปัตตานีนะครับแล้วก็จะมีปล่อยน้ำสำหรับใช้ในการเกษตรและก็การผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับผู้ชม
ใช่ค่ะ แล้วก็ทางผอ.โครงการนะคะก็ได้พูดถึงเรื่องของ3มาตรการนั่นก็คือ1เรื่องของการจัดสรรน้ำให้เป็นไปตามลำดับความสำคัญที่คณะกรรมการลุ่มน้ำกำหนดไว้
ครับ ครับ อืม
2ก็คือการควบคุมการเพาะปลูกข้าวนาปีต่อเนื่อง
อืม
และ3ค่ะมาตรการที่3นั่นก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำแล้วก็พยายามจัดสรรน้ำอย่างประณีตสำคัญเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนแล้วก็กลุ่มเกษตรกรนะคะได้รับผลกระทบอันนี้ค่ะทางองค์กรเองเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์นะคะให้เกษตรกรได้รับมือกับสถานการณ์เอลนีโญด้วยและขณะเดียวกันก็จะต้องรับมือกับสถานการณ์ช่วงฤดูกาลฝนก็คือตั้งแต่ตุลาคมนี้เป็นต้นไปด้วยนะคะเพราะว่าในส่วนของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยจริงๆแล้วในส่วนของ
ครับ อืม
ลุ่มน้ำปัตตานีเนี่ยก็จะต้องอย่างที่คุณมรดีพูดถึงว่าเขื่อนตอนบนก็คือเขื่อนบางลาง
ครับ
พอบางลางดูแลเรื่องของการบริหารจัดการน้ำจริงๆต้องณปัจจุบันตั้งแต่ เขามีโครงการขึ้นมาทั้งคู่เนี่ยก็จะต้องมีการประสานความร่วมมือร่วมกันเพราะว่าจะสามารถจัดสรรบริหารน้ำตั้งแต่ตอนบนสู่น้ำที่อยู่ตอนกลางแล้วก็ไปสู่ปากอ่าวได้
ใช่ครับ อืม อืม
ไม่ให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบ มากเท่าที่ควรก็คือว่าให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนี่คือเป็นการบริหารจัดการแล้วก็เป็นการรับมือของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการน้ำนั่นเองค่ะ
อืม ครับผม ครับผม